ญาติจะสามารถได้ประโยชน์จากการดูวิดีโอนี้นะครับ สามารถเข้าถึงแก่นของการพัฒนาที่ยั่งยืน ได้มาตามลำดับ อยากให้ญาติครับไปเริ่มดูตั้งแต่วิดีโอชุดที่ สามสิบเอ็ด ไล่มาตามลำดับเลยนะครับ สำหรับ วิดีโอชุดนี้นะครับ เป็นการฝึก ฝึกใจยอมรับ หรือการที่เราพยักหน้าชื่นใจแบบดีๆ ด้วยตัวเราเอง เริ่มต้นครับ จากความสงสัยหรือการเอะใจบางอย่าง จากนั้นเราไปทดลองไปลองจริง จนได้คำตอบของตัวเราเอง การลองจริงนะครับ แต่ผมอยากให้แทรกการเจียมตัวเข้ามาด้วย ก็คือไม่ใช่การทดลองแบบที่จะไปทำร้ายตนเองและผู้อื่น ไปก้าวล่วงนะครับ เราทดลองจากจุดเล็กๆได้ แบบที่มันจะไม่เดือดร้อนคนอื่นได้นะครับ รวมถึงการที่เราไปสร้างความเจริญในด้านต่างๆ ให้เกิดขึ้นกับตนเองนะครับ แต่ก็มีภูมิคุ้มกันด้วย เคยมีนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จ อย่างเช่นเล่นหุ้นจนรวยนะครับ ท้ายสุดครับ พอมันมันล้มมาด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ แล้วมาจบชีวิตตนเอง มาเป็นคนที่ห่อเหี่ยว ล้มเหลว เพราะว่าอะไรครับ เรา เรียนรู้เราเจริญ แต่เราไม่ได้เจริญพร้อมกับมีภูมิคุ้มกันนะครับ อยากให้สงสัยเอะใจอะไรบางอย่างได้นะครับ ทดลองได้นะครับ แต่ให้เคารพสิทธิ์ของทั้งตนเองและผู้อื่นด้วย ไม่ใช่ฉันอยากมีสิทธิ์ ของตนเองของฉันเองอ่ะ ฉันอยากทำแบบนี้ แต่คนอื่นไม่ยอมรับ อยากให้ทั้งเจียมตัวนะครับ คำนึงถึงคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วย เสริมสร้างเข้ามากับการที่เราช่างสงสัยอยากทดลองนะครับ เอะใจนะครับ สงสัยได้ครับ แต่ต้องรู้ว่าขอบเขตของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน ที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปผมยอมรับครับว่าผมเชื่อมั่นครับ เชื่อมั่นว่าถ้าเราอยากให้ตนเองดีขึ้น เอาตรงๆแล้วกันผมก็ไม่ใช่คนดีครับ ผมก็มองว่าอยากให้ โลกนี้แบบดีจริงๆ ประเทศไทยดีจริงๆ แต่ผมก็เรียนรู้ คือใจเย็นๆใส่ใจดูนะครับ ไปถึงจุดที่มองว่าการที่เราก้าวล่วง ไป เปลี่ยนคนอื่น ไปมุ่งเปลี่ยนคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่คำตอบ หัวใจสำคัญก็คือเราบอกไว้ได้ แต่เราเน้นรวมพลังมาเปลี่ยนที่ตัวเรา ที่ผมบอกต่อวิดีโอชุดที่ สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง ไปทุกวันนะครับ คือผมเผื่อครับ เผื่อฟลุก เผื่อมีญาติเนี่ย ไปลองจริง ไปนึก ไปจด ไปลองมาจริงๆ คือ คือถ้ามาดูวิดีโอนี้วิดีโอเดียวจะไม่ ไม่เข้าใจ แต่ถ้าไปลองมาตามลำดับเนี่ย ผมเชื่อว่าญาติจะพยักหน้าถึงสิ่งดีๆ อ่ะถึงตรงนี้นะครับ ผมอยากเจอใครสักคนที่จะมาร่วมทดลอง ร่วมก้าว ไปด้วยกัน เราจะซื้อที่ดินล้อมรั้ว แล้วทดลองการทำงานและใช้ชีวิต การเรียนรู้ฝึกสร้างแบบดีๆ มีคุณภาพ การร่วมอยู่เล่นเสพแบบดีๆ มีคุณภาพ การร่วมพัฒนาบุญปัญญาบารมี สร้างกิจการ สร้างเครื่องมือสร้างระบบ สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานและใช้ชีวิตของพวกเรา แล้วเราจะสร้างเครื่องมือแบบดีๆไปช่วยญาติ แปลว่าอะไรครับ เราทำตัวพวกเรากันเองให้ดีจริงๆก่อน ให้ดูดี คนมีร่างกายที่ดีมีความสุข มีอาหารการกินที่ดี มีกิจการ มีสินค้าบริการ มีสภาพแวดล้อมในชุมชนในกิจการของเราเนี่ยที่ดีจริงๆ แล้วเราสร้างเครื่องมือไปช่วยญาติ ด้วยความเต็มใจยินดีของญาติ นี่คือแนวคิดของผมนะครับ ก็เลยบอกต่อวิดีโอชุดที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ไปทุกวัน เผื่อญาติจะไปลองจริงมาตามลำดับนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมยอมรับนะครับ พยักหน้าว่า สิ่งที่ช่วยให้คนเราดีขึ้นมาได้ ก็คือการที่คนเรานะครับ ไป ฉลาดพัฒนา พลังของการอยากได้ใคร่ดี พร้อมกับคือคนเราต้องมีความใส่ใจมีความตั้งใจที่ดีแล้ว แล้วไปแสดงออกจริงๆ มีเจตนาที่จะดี แล้วไปแสดงออกจริงๆ จะเรียนรู้ได้เองนะครับ นี่คือพลังของการอยากได้ใคร่ดี ซึ่ง พลังของการอยากได้ใคร่ดีเนี่ย จะเกิดขึ้นมาแบบดีๆไม่ได้ ถ้าคนเราไม่มีตัวที่สอง ก็คือคนไม่มีความซื่อตรงจริงใจนะครับ การซื่อตรงจริงใจมีความสำคัญมากๆ ผมเองก็ไม่ได้บอกว่าผมจะไปซื่อตรงจริงใจกับทุกคนนะนะครับ ก็คือผมไม่โกหกใครหรอก แต่การที่เราจะพูดตรงๆเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าผมจะไปพูดตรงๆกับทุกคน แต่ผมจะซื้อที่ดินล้อมรั้ว แล้วจะอยากจะอยู่ร่วมกับใครสักคนที่เราบอกกันได้ตรงๆนะครับ เราชิงบอกข้อเสียไปก่อน เราบอกจุดสำคัญที่สำคัญจริงๆไปก่อน ไม่กักไม่เชิงกันนะครับ จากนั้นนะครับ จากพลังหรือก้อนการอยากได้แค่ดี ซึ่งเกิดขึ้นจริงแล้ว ความซื่อตรงจริงใจที่เกิดขึ้นจริงแล้ว สิ่งที่ช่วยให้คนไปถึงจุดสำเร็จ ไปถึงแก่นของการพัฒนาที่ยั่งยืน เกิดเป็นคนที่ อื้อหือ เราพยักหน้าเรายอมรับตนเองได้จริง ก็คือการที่เราไปแสดงออกว่าเอาจริงได้ต่อเนื่อง ยาวนานสักระยะหนึ่ง การที่เราจะแสดงออกว่าเอาจริงได้ เราต้องมีตัวเลือกที่ชัดเจนนะครับ จากนั้นครับ การที่คนเราครับ ที่บอกว่า <laughs> อยากซื้อที่ดินล้อมรั้ว อยากร่วมครับ เอาจริงกับคนที่พยักหน้ายอมรับ คือคนเราไม่สามารถที่จะมายอมรับร่วมกันได้หรอก แต่การที่เรามาเข้าประเด็นกัน คุยกันตรงๆอ่ะ พูดง่ายๆ วันหนึ่งเราจะร่วมกันยอมยอมรับ เราจะร่วมพัฒนาความอยากได้ใคร่ดีของแต่ละคนเนี่ย สักวันหนึ่งมันจะหลอมรวมกัน เราจะซื่อตรงจริงใจต่อกัน แล้วเราจะมาร่วม เอาดีจริงไปด้วยกันนะครับ ผมฝันจริงๆครับ อยากเจอใครสักคน แต่ผมก็ไม่ไปก้าวล่วง แต่ถ้าให้ผมพูดตรงๆนะ คนเราครับเกิดมา บางครั้งเนี่ยเราจมไปกับความเคยชินเดิมๆ เราจมไปกับสมองกับการสั่งการแบบเดิมๆของเรา กับนิสัยเดิมๆ กับกรรมแบบเดิมๆของเรา กับ ดี เอ็น เอ และยีนแบบเดิมๆของเรา ซึ่งเราได้รับการถ่ายทอดมา แต่เมื่อคนเราครับไม่เชื่อ เราไปลองค้นหาอะไรบางอย่าง เราจะรู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนจากแบบเดิมๆ ซึ่งก็ให้ผลไปแบบเดิมๆนั่นแหละ อาจจะมีทั้งดีและไม่ดี แล้วเราสามารถเปลี่ยนและพัฒนาขึ้นมาได้ แปลว่าอะไรครับ อารมณ์ความรู้สึกการนึกคิดนิสัยนะครับ สภาพแวดล้อมปัจจัยต่างๆสามารถฝึกและสร้างขึ้นมาได้ทั้งหมด เมื่อเราฝึกและสร้างขึ้นมา กลายเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ดีมีพลัง กลายเป็นคนที่พูดได้ดี กลายเป็นคนที่มีความสามารถที่ดีมีคุณค่ามีคุณสมบัติที่ดีมีการยอมรับที่ดีพยักหน้าด้วยตนเองชื่นใจด้วยตนเองมันสามารถสร้างขึ้นมาได้สภาพแวดล้อมที่ดีปัจจัยที่ดีกิจการที่ดีเราสามารถสร้างขึ้นมาได้ทุกท่านครับมันสามารถสร้างขึ้นมาได้พอเราสร้างขึ้นมาได้แล้วสภาพชีวิตของเราหลังจากนั้นก็จะก้าวไปแต่มันจะไม่ใช่แบบเดิมๆที่ตัวตนของเราเป็นแบบเดิมๆตัวตนของเราแบบเดิมๆเราติดแต่เราไม่เชื่อมันเราสร้างมันขึ้นมาใหม่ชีวิตของเราจะก้าวไปถึงจุดที่รับรางวัลนะครับจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆผมจะอ้างถึงว่าผมอัดวิดีโอไม่สามารถที่จะอัดวิดีโอเดียวให้คนเข้าใจได้แต่การที่ญาติไปทำการบ้านมาจริงตามลำดับเราจะมา คล้ายๆกับแปลงร่างแบบดีๆไปด้วยกันนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวญาตินะครับว่าผมอะทำคนเดียวได้ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่การที่เรามาร่วมกันนะครับพลังเหล่านี้พลังของคนคนเดียวมันได้นิดเดียวแต่พลังของกลุ่มคนที่มาร่วมกันมันจะถ่ายทอดให้แก่กันมันจะทำให้ญาติเนี่ยมันเป็นลักษณะของให้ญาติได้เห็นด้วยแต่เราจะรู้สึกได้เองอะถ้าเราก้าวไปอยู่ในสังคมของคนที่รักกันจริงซื่อตรงจริงใจต่อกันจริงนะครับมีความรักสามัคคีมีความรู้ความสามารถจริงๆอ่ะมันจะสัมผัสได้แม้แต่เขาไม่พูดออกมานะครับก็ฝากญาติไปพิจารณาดูนะครับว่าถ้าญาติไปดูจากวิดีโอชุดที่สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามไล่มาตามลำดับแล้วไปดูวิดีโอต่อๆไปญาติจะเข้าใจแล้วเกิดพลังการยอมรับแบบดีๆขึ้นมาในใจของญาติด้วยตัวญาติเองแต่หัวใจสำคัญของมันนะครับผมอยากจะทดลองอยากจะสัมผัสเวลาที่เรามีใจยอมรับเป็นการยอมรับร่วมกันของพวกเราฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอยากเจอครับ